สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูอุ้มในวิชาการงานอาชีพเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรนั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดเก็บของเล่นและของใช้ที่อยู่บนโต๊ะ ตู้และชั้น ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ วิธีการจัดเก็บของเล่นและของใช้ขั้นตอนที่ 1 แยกประเภทของเล่นและของใช้ ขั้นตอนที่ 2 ทำความสะอาดของเล่นและของใช้ ขั้นตอนที่ 3 ทำความสะอาดบริเวณที่เราใช้สำหรับเก็บของเล่นและของใช้นะคะ อย่างเช่น โต๊ะ ตู้ ชั้นวาง หรือกล่อง ขั้นตอนที่ 4 จัดเก็บของเล่นและของใช้ที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้ว เข้าไปไว้ที่เดิม ไปไว้บนโต๊ะ ตู้ ชั้นวาง หรือว่าเก็บเข้าในกล่องให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดก็จะมีผ้าคีริ้วและถังน้ำ ทีนี้เราไปลองทำพร้อมๆกันเลยนะคะ การจัดเก็บของเล่นนะคะ ควรแยกให้เป็นหมวดหมู่ โดยการนำของชนิดเดียวกันหรือกลุ่มเดียวกันรวมกันไว้ แล้วไปเก็บไว้บนชั้นวาง เก็บในตู้ หรือเก็บในกล่อง ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย หลังจากที่เล่นเสร็จแล้วทุกครั้ง เพื่อให้ค้นหาได้ง่ายเมื่อจะนำมาเล่นในครั้งต่อไปค่ะ การจัดเก็บของใช้ อย่างเช่นสบู่นะคะ ควรเก็บไว้ในกล่องที่มีรูและมีฝาปิด หรือที่วางสบู่ในห้องน้ำค่ะ ตัวอย่างแบบนี้นะคะ แปรงสีฟันและยาสีฟันควรเก็บในที่เก็บที่ติดผนังหรือในภาชนะก็ได้ค่ะ ส่วนการเก็บผ้าเช็ดตัวที่ใช้แล้วนะคะ ควรนำไปแขวนที่ราวตากผ้า แล้วนำไปผึ่งลมให้แห้งค่ะ การจัดเก็บของใช้อย่างเช่นหวีนะคะ ก็ควรเก็บในตะกร้าหรือภาชนะทรงสูง ส่วนการเก็บเสื้อผ้าก็จะมี2แบบด้วยกัน เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด เราก็สามารถที่จะพับเก็บเข้าตู้ได้เลย ส่วนเสื้อผ้าที่ต้องรีด เมื่อรีดเสร็จก็เอาไปใส่ไม้แขวน แล้วค่อยไปแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ การจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนนะคะ อย่างเช่นหนังสือเรียนและสมุด ควรวางเรียงกันให้เป็นระเบียบ โดยเรียงตามลำดับสูงต่ำ หันสันหนังสือออกด้านนอก ส่วนอุปกรณ์เครื่องเขียนเช่นดินสอยางลบไม้บรรทัด ก็วางรวมกันในกล่องทรงสูง เพื่อหยิบใช้ได้สะดวกและป้องกันการสูญหายค่ะ หลังจากที่ดูคลิปจบไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆคิดว่าตัวเองทำได้ไหมคะ และก่อนจากกันไปในวันนี้คุณครูขอฝากให้เด็กๆไปทบทวนบทเรียนที่เรียนผ่านมาแล้วด้วยนะคะ แล้วเราค่อยมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ